วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องกฎของลูกเสือนะครับ กฎของลูกเสือนั้นมี 10 ข้อ ดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ความหมายโดยสรุปครับ ลูกเสือควรเป็นผู้ที่ประพฤติตนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต และรักษาคำพูดมีจิตสำนึกในหน้าที่ รับผิดชอบต่อสิ่งที่ตนเองทำ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นได้ มีเกียรติ หมายถึง การประพฤติตนให้น่าเคารพ ไม่ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม หรือผิดกฎหมาย ไม่โกหก ไม่เอาเปรียบ ไม่ลักขโมย และไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย เชื่อถือได้ หมายถึง เป็นคนที่รักษาคำพูด รักษาสัญญา ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยไม่ต้องมีคนคอยตรวจสอบ สามารถพึ่งพาได้ ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่มีเกียรติเชื่อถือได้ บอกความจริงเสมอแม้ในสถานการณ์ที่พูดความจริงอาจทำให้ตนเองลำบาก เก็บของที่พบได้แล้วนำไปคืนเจ้าของ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ทำหน้าที่เวรประจำวันของตนเองอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องให้ครูเตือน เป็นคนที่เพื่อนไว้วางใจให้ช่วยดูแลสิ่งของ หรือช่วยงานสำคัญ ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือข้อที่1 ข้อนะครับนักเรียน คำถามมีอยู่ว่า ถ้ามีคนฝากเงินไว้ให้ถือแล้วคุณทำหล่นหาย นักเรียนควรทำอย่างไร นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือเลยครับ กฎข้อที่ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ความหมายโดยสรุป ลูกเสือต้องมีความเคารพ รัก และภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในหน้าที่ของพลเมืองดี ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และช่วยรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ความจงรักภักดี หมายถึง ความรัก ความเคารพ และความเต็มใจที่จะปกป้อง ดูแล และทำสิ่งดีงามเพื่อสถาบันหลักของชาติ ชาติหมายถึงประเทศไทยของเรา ซึ่งรวมถึงประชาชน ภาษาไทย วัฒนธรรมไทย และผืนแผ่นดินไทย ศาสนา หมายถึงหลักคำสอนการดำเนินชีวิตที่ดีงาม เช่น การไม่เบียดเบียน การมีเมตตา และการละเว้นความชั่ว หมายถึงพระประมุขของประเทศ ผู้ทรงงานเพื่อพัฒนาชาติ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่จงรักภักดีต่อ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติอย่างตั้งใจ แต่งกายเรียบร้อยในวันสำคัญของชาติ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เช่น สวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำความดี ช่วยเหลือสังคม ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่2 1 ข้อนะครับ นักเรียน คำถามมีอยู่ว่า นักเรียนเคยทำอะไรเพื่อแสดงความรักต่อชาติ ศาสนา หรือพระมหากษัตริย์บ้าง นักเรียนคนไหนจะตอบ ยกมือนะครับ กฎข้อที่ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เลือกว่าจะเป็นเพื่อน คนแปลกหน้า คนแก่ เด็ก หรือสัตว์ โดยไม่หวังผลตอบแทน และหมั่นทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเสมอ กระทำตนให้เป็นประโยชน์ หมายถึงการใช้ความสามารถ เวลา หรือแรงกายของตนเองในการทำสิ่งที่ดี เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว โรงเรียนหรือชุมชน ช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ หมายถึงการมีน้ำใจ พร้อมช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเห็นว่าคนอื่นเดือดร้อน โดยไม่ต้องรอให้เขาร้องขอ ตัวอย่างพฤติกรรมที่ดีของลูกเสือ ช่วยคุณครูยกของ หรือเก็บขยะในห้องเรียนโดยไม่ต้องสั่ง ช่วยเพื่อนที่ลืมของ ยืมของ หรือเจ็บป่วย พาเพื่อนหรือผู้สูงอายุข้ามถนน ปลูกต้นไม้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม แบ่งปันของเล่นหรืออุปกรณ์ให้เพื่อนเล่นด้วยกัน ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่ 3 1 ข้อนะครับนักเรียนคำถามมีอยู่ว่า ถ้านักเรียนมีขนมเหลืออยู่ชิ้นเดียว เพื่อนอยากกิน นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ กฎข้อที่ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคน และเป็นพี่น้องกับลูกเสือทั่วโลก ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องมีจิตใจดี มีน้ำใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่รังเกียจหรือเกลียดชังใคร รู้จักให้เกียรติผู้อื่น ช่วยเหลือกัน และสร้างมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นใคร มาจากไหน หรือมีเชื้อชาติ ศาสนา ภาษาหรือวัฒนธรรมอย่างไรก็ตาม เป็นมิตรของคนทุกคน หมายถึงลูกเสือต้องวางตัวดี พูดจาไพเราะ มีน้ำใจ และไม่แบ่งแยกเพื่อนหรือคนรอบข้าง ไม่แกล้งไม่รังแก และไม่กลั่นแกล้งกัน เป็นพี่น้องกับลูกเสือทั่วโลก หมายถึงลูกเสือทุกคนไม่ว่าจะอยู่ประเทศใด ต่างเป็นสมาชิกของครอบครัวเดียวกัน มีคำมั่นสัญญาและหลักการเดียวกัน จึงควรเคารพ ช่วยเหลือ และให้ความรู้สึกเหมือนพี่น้องกัน ตัวอย่างพฤติกรรมที่ดีของลูกเสือ ทักทายเพื่อนใหม่ด้วยรอยยิ้ม และชวนเล่นด้วยกัน ไม่รังเกียจหรือเหยียดเพื่อนที่ต่างจากเรา เช่น พูดภาษาไม่ชัด หรือมาจากต่างจังหวัด เมื่อไปเข้าค่ายลูกเสือกับโรงเรียนอื่น ให้ความร่วมมือและเป็นมิตรกับทุกกลุ่ม เขียนจดหมาย หรือครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือข้อที่ 4 1 ข้อนะครับนักเรียนคำถามมีอยู่ว่า ถ้ามีลูกเสือจากต่างโรงเรียนหรือต่างชาติมาเข้าค่ายด้วย นักเรียนควรปฏิบัติตัวอย่างไร นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ กฎข้อที่ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องประพฤติตนให้สุภาพทั้งคำพูดและการกระทำ มีมารยาทดีต่อผู้อื่น เคารพกฎระเบียบไม่หยาบคาย ไม่วางตัวลามปาม และรู้กาลเทศะในทุกสถานการณ์ สุภาพหมายถึง พูดจาไพเราะใช้คำว่า ครับ ค่ะ ขอโทษ ขอบคุณ และกรุณาอย่างเหมาะสม เรียบร้อย หมายถึง มีระเบียบ แต่งกายเรียบร้อย เดิน นั่ง ยืน อย่างเหมาะสม ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่สุภาพเรียบร้อย กล่าวคำสวัสดีและไหว้คุณครูอย่างนอบน้อม ไม่พูดแทรกเวลาเพื่อนหรือครูกำลังพูด ไม่ใช้คำหยาบกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว แต่งกายชุดลูกเสือถูกระเบียบ ผูกผ้าพันคอถูกต้อง ยกมือขออนุญาตก่อนพูดในห้องเรียน หรือก่อนลุกเดินออกไป ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่ 5 1 ข้อนะครับ นักเรียน คำถามมีอยู่ว่านักเรียนคิดว่าการพูดคำว่า ขอบคุณ หรือขอโทษ มีความสำคัญอย่างไร นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ กฎข้อที่ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องรักสัตว์ ไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่ทรมานสัตว์ และช่วยดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วยหรือถูกทอดทิ้ง รู้จักเห็นใจสัตว์ที่อ่อนแอกว่า และอยู่ร่วมกับสัตว์อย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาหมายถึงความปรารถนาให้สัตว์มีความสุข ไม่ถูกทำร้ายหรือเดือดร้อน กรุณา หมายถึงความรู้สึกอยากช่วยเหลือสัตว์ที่เจ็บป่วย หิว หรือกำลังลำบาก ลูกเสือควรแสดงความเมตตากรุณาทั้งต่อสัตว์เลี้ยง เช่นสุนัข แมว และสัตว์ทั่วไป นก แมลง กบ เต่า ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่แสดงความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ให้อาหารและน้ำแก่สัตว์เลี้ยงตามเวลา ไม่ละเลย ไม่ขว้างปาหรือแกล้งสัตว์ เช่น ไม่ใช้หนังสติกยิงนก หรือรังแกลูกแมว ช่วยสัตว์ที่ถูกรถชน โดยแจ้งผู้ใหญ่หรือหน่วยงานที่ดูแลสัตว์ ไม่จับสัตว์ป่ามาเลี้ยง หรือไม่ซื้อสัตว์หายากเพื่อความสนุก เก็บเศษพลาสติกหรือขยะที่อาจเป็นอันตรายต่อสัตว์จากบริเวณบ้านหรือโรงเรียน ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่ 6 1 ข้อนะครับนักเรียน คำถามมีอยู่ว่า ถ้าเห็นเพื่อนจับแมวมัดเชือกเล่น นักเรียนจะทำอย่างไร นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ กฎข้อที่ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องเชื่อฟังคำสั่งและคำแนะนำของพ่อแม่ ครู ผู้บังคับบัญชา หรือผู้มีอำนาจอย่างสุภาพและด้วยความเคารพ ไม่โต้เถียง หรือละเลยคำสั่งที่เป็นประโยชน์ และอยู่ในขอบเขตของความดี เชื่อฟัง หมายถึงการปฏิบัติตามคำสั่ง หรือคำแนะนำโดยเต็มใจ ไม่ดื้อ ไม่ฝ่าฝืน บิดามารดาคือผู้ให้กำเนิด เลี้ยงดูและมีพระคุณยิ่งใหญ่ ลูกเสือต้องเคารพและเชื่อฟังท่านผู้บังคับบัญชา ในกิจกรรมลูกเสือ หมายถึงครูผู้สอน ครูลูกเสือ หรือหัวหน้าหมู่ ผู้ที่มีหน้าที่สั่งการเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบและความปลอดภัย ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่เชื่อฟังด้วยความเคารพ ปฏิบัติตามคำสั่งของพ่อแม่ เช่น ให้ช่วยงานบ้าน หรือเข้านอนตรงเวลา ทำตามคำแนะนำของคุณครู เช่น การเตรียมของมาเรียน หรือทำเวรห้องเรียน ปฏิบัติตามวินัยลูกเสือโดยไม่ต่อต้าน เช่น ยืนตรงเคารพธงชาติ เดินแถวตรงไม่เล่นระหว่างกิจกรรม ไม่ขึ้นเสียง ไม่พูดแทรก หรือแสดง ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่ 7 1 ข้อนะครับ นักเรียน คำถามมีอยู่ว่าทำไมเราจึงควรเชื่อฟังพ่อแม่และครูของเรา นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ กฎข้อที่ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริง และไม่ย่อท้อต่อความลำบาก ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องมีจิตใจแจ่มใส ยิ้มแย้ม มองโลกในแง่ดี และมีความอดทนเมื่อต้องพบเจออุปสรรคหรือความยากลำบาก ไม่บ่น ไม่ท้อแท้ พร้อมจะพยายามแก้ปัญหาด้วยความกล้าและตั้งใจ ใจร่าเริงคือการมีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีพลังในการทำสิ่งต่างๆ และสามารถสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับเพื่อนและคนรอบข้าง ไม่ย่อท้อต่อความลำบากคือการไม่ถอยหนี หรือท้อแท้ แม้จะเจอปัญหา เช่น ฝนตกตอนเข้าค่าย เหนื่อยตอนเดินทางไกล หรือทำงานกลุ่มแล้วผิดพลาด ก็ยังมีกำลังใจสู้ต่อไป ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่แสดงถึงใจร่าเริงและไม่ย่อท้อ เมื่อฝนตกตอนเข้าค่าย ก็ยังยิ้มและช่วยกันกางเต็นท์อย่างสนุก พลาดสอบหรือแข่งขัน ไม่ร้องไห้หรือโกรธ แต่บอกตัวเองว่า ครั้งหน้าจะพยายามใหม่ ช่วยปลอบใจเพื่อนที่ท้อแท้ ให้กำลังใจเพื่อนเสมอ พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแม้เหนื่อย เช่น กวาดลานค่ายตอนเช้าโดยไม่บ่น ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่ 8 1 ข้อนะครับนักเรียน คำถามมีอยู่ว่า ถ้านักเรียนเหนื่อยมากตอนทำกิจกรรมลูกเสือ นักเรียนจะทำอย่างไรให้มีกำลังใจ นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับกฎข้อที่ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องรู้จักใช้ทรัพยากรและเงินอย่างประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย ใช้สิ่งของให้คุ้มค่า และรู้จักแบ่งปันสิ่งที่เหลือให้เกิดประโยชน์ ไม่ทำลายสิ่งของโดยไม่จำเป็น รวมถึงรู้จักเก็บอ้อมเพื่ออนาคต อธิบายเพิ่มเติม มัธยัสถ์หมายถึงการใช้จ่ายหรือใช้สิ่งของอย่างมีความคิด รอบคอบ และไม่สิ้นเปลือง ลูกเสือที่มัธยัสถ์ไม่จำเป็นต้องขี้เหนียว แต่คือคนที่ใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่า และไม่ซื้อของโดยไม่จำเป็น นอกจากเรื่องเงินแล้วคำว่ามัธยัสถ์ยังหมายรวมถึงการใช้เวลา แรงงาน อาหารพลังงาน และทรัพยากรต่างๆ อย่างรู้คุณค่า ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่มัธยัสถ์ไม่ซื้อขนมเกินความจำเป็น และเก็บเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น ใช้สมุด ปากกาดินสอ จนหมด ไม่ทิ้งของที่ยังใช้ได้ ปิดไฟ ปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้งาน เพื่อประหยัดพลังงาน เก็บอาหารให้เรียบร้อย ไม่กินทิ้งกินขว้าง หรือเหลืออาหารไว้ ซ่อมแซมของใช้ แทนที่จะซื้อใหม่ทันที ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือ ข้อที่ 9 1 ข้อนะครับนักเรียน คำถามมีอยู่ว่า ถ้านักเรียนได้รับเงินค่าขนมวันละ 20 บาท นักเรียนจะวางแผนใช้อย่างไร ให้ไม่หมดเปลือง นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ กฎข้อที่ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ ความหมายโดยรวม ลูกเสือต้องเป็นผู้ที่ประพฤติดีทั้งทางร่างกายคำพูดและความคิด มีความซื่อสัตย์มีน้ำใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในสิ่งที่ทำสิ่งที่พูดและสิ่งที่คิด กายหมายถึงการกระทำต้องประพฤติตนให้เหมาะสม เช่นไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ลักขโมย ไม่เล่นรุนแรง หมายถึงการพูดจาต้องพูดด้วยถ้อยคำสุภาพ ไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบ ไม่นินทาหรือใส่ร้าย ใจ หมายถึงความตั้งใจและความคิด ดี มีเมตตา ไม่อิจฉา ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น และให้อภัยได้ ลูกเสือที่ประพฤติชอบทั้งกาย วาจาใจ จะเป็นที่รักของคนรอบข้าง และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ตัวอย่างพฤติกรรมของลูกเสือที่ประพฤติชอบ เก็บขยะที่ไม่ใช่ของตน โดยไม่ต้องมีใครสั่ง พูดให้กำลังใจเพื่อนเมื่อผิดพลาด แทนที่จะซ้ำเติม คิดดีทำดี แม้ไม่มีใครเห็น เช่น ช่วยสัตว์ ช่วยเพื่อน โดยไม่ต้องการคำชม ยอมรับผิดเมื่อทำผิด และพร้อมขอโทษ แสดงความซื่อสัตย์ เช่น ไม่ลอกการบ้าน ไม่โกงเกม ครูมีคำถามสำหรับกฎของลูกเสือข้อที่ 10 1 ข้อนะครับนักเรียน คำถามมีอยู่ว่า ถ้าเพื่อนพูดไม่ดีใส่นักเรียน นักเรียนจะตอบกลับอย่างไรให้ยังประพฤติดีอยู่ นักเรียนคนไหนจะตอบยกมือนะครับ